โอตาคุ 101 นะครับ เป็นรายการที่จะได้นำเรื่องราวต่างๆ ที่คนชอบอนิเมะต้องรู้ครับ กับผมคิสรินซามะนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ บทเรียนแรกที่เราจะนำเสนอนะครับ คือคำว่า tsundere ครับ tsundere นะครับ รากศัพท์มาจากคำว่าซึนซึนที่หมายถึงบุคลิกเย็นชาโมโหร้าย รวมกับคำว่าเดเระเดเระที่หมายถึงบุคลิกอ่อนหวาน ตัวละครหญิงที่มีบุคลิกแบบ tsundere นี้นะครับ จะถูกเรียกว่าซึนเดเรโกะ ตัวละครเหล่านี้จริงๆแล้วนะครับ เป็นพวกที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวฮะ แต่สร้างบุคลิกที่แข็งกร้าวเย็นชามาบังไว้ มักจะแสดงอาการที่เรียกว่าปากไม่ตรงกับใจ จะกร้าวแกร่งในภายนอก แต่จะเปิดเผยให้เห็นถึงความอ่อนโยนในภายหลังกับบุคคลที่ตัวเองชอบหรือหลงรักอยู่ ปัจจุบันนะครับตัวละครหญิงในอนิเมะและมังงะนะครับมักจะมีตัวละครที่มีลักษณะแบบ tsundere นี้อยู่นะฮะ เนื่องจากตัวละครลักษณะนี้นะครับจะทำให้อนิเมะประสบความสำเร็จไม่น้อยครับส่งผลต่อยอดขาย DVD และมังงะโดยตรงครับและยังส่งผลต่อสินค้าอื่นอย่างเช่น figure และเนนรอยหรือ art book อื่นๆครับ ลักษณะบุคลิกรวมของสาวซึนเดเรโกะนี้นะครับจะมีฝีมือในการทำอาหารค่อนข้างที่จะแย่ครับมีแรงเยอะกว่าผู้หญิงทั่วไป บางทีนะฮะก็เยอะกว่าผู้ชายซะอีก และเมื่อหลุดอาการหวานๆออกมานะครับมักจะทำท่าทีเขินอาย และจะตอบโต้ด้วยกำลังที่มีทั้งหมดของเธอเลยครับ และที่สนุกนะฮะก็เพราะว่าพวกเธอเนี่ยนะครับมักจะเข้าใจผิดอะไรง่ายๆครับทำให้เรื่องราวนะครับทวีความป่วนขึ้นไปอีกครับ และนี่นะครับก็คือความหมายของคำว่า tsundere ครับมีตัวละครที่เพื่อนๆชอบตัวไหนที่เป็นสาวซึนเดเรโกะอยู่หรือเปล่า และโอตาคุ 101 ตอนหน้าจะเป็นอะไร กด subscribe ไว้เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมคิสริสามะและทีมงานนะฮะต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่นะครับกับ animelism เพราะ2มิติมันลึกกว่าที่คุณคิด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ